ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับชุดนี้ผมก็จะมาแนะนำของเล่น Fire Rescue นะเป็นของเล่นรถดับเพลิงครับคล้ายๆกับชุดที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะแต่ว่าเซตนี้มาคันใหญ่กว่าทำมาเหมือนกว่ามีอยู่ทั้งหมด4แบบนะตามภาพหน้าปกเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบแรกนะมาดูกันเลยครับ คันใหญ่นะใหญ่ดีเลยล่ะประมาณเนี้ยเท่าฝ่ามือคนใหญ่ๆเลยอ่ะ มีลานวิ่งให้ได้นะอันนี้ก็จะเป็นตัวรถนะครับ ทำมาเหมือนดีนะก็ถ้าไม่คิดอะไรมากก็เอาไว้เป็นโมเดลตั้งโชว์ได้นะ วิ่งด้านหน้าด้านหลังได้ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่สองนะ เป็นรถ ที่ว่ามีบันไดด้วย ที่ว่ามีบันไดด้วย ทำมาเหมือนดีนะเซตนี้ทำมาเหมือนดีกว่าเซตก่อนเยอะเลยบันไดก็ยกได้นะยืดได้ด้วย รู้สึกว่าจะหมุนไม่ได้ครับ ยืดยาวเลยยังวิ่งได้นะ วิ่งได้ข้างหน้าวิ่งได้ข้างหลัง สวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วนะครับชุดนี้ผมก็จะมาแนะนำของเล่น Fire Rescue นะเป็นของเล่นรถดับเพลิงครับ คล้ายๆกับชุดที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะแต่ว่าเซตนี้มาคันใหญ่กว่าทำมาเหมือนกว่ามีอยู่ทั้งหมด4แบบนะตามภาพหน้าปกเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบแรกนะมาดูกันเลยครับ คันใหญ่นะใหญ่ดีเลยล่ะประมาณเนี้ยเท่าฝ่ามือคนใหญ่เลยอ่ะ มีลานวิ่งให้ได้นะอันนี้ก็จะเป็นตัวรถนะครับ ทำมาเหมือนดีนะก็ถ้าไม่คิดอะไรมากก็เอาไว้เป็นโมเดลตั้งโชว์ได้นะ วิ่งด้านหน้าด้านหลังได้ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่สองนะ เป็นรถ ที่ว่ามีบันไดด้วย ที่ว่ามีบันไดด้วย ทำมาเหมือนดีนะเซตนี้ทำมาเหมือนดีกว่าเซตก่อนเยอะเลยบันไดก็ยกได้นะยืดได้ด้วย รู้สึกว่าจะหมุนไม่ได้ครับยืดยาวเลยยังวิ่งได้นะ วิ่งได้ข้างหน้าวิ่งได้ข้างหลัง มาดูแบบต่อไปกัน แบบนี้ก็จะเป็นแบบที่ว่ามีสายยางคล้องมาให้ด้วย หลุดไม่เป็นไรต่อใหม่ได้ ครับ ชนนิดหน่อย ปืนฉีดน้ำก็ยกได้นะยกขึ้นได้แต่หมุนไม่ได้แต่ตัวนี้หมุนได้หมุนได้ด้วย มีลายให้ตัวนะมีไม่ใช่ทุกคัน วิ่งได้ข้างหน้า วิ่งได้ข้างหลัง